โอเคผมก็ขอสวัสดีกับชาว อาร์ วี ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอัศวิน Channel อย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะบอก จะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีการรำฟอเรนติโนนะครับผมที่ถูกต้องนะหลายๆคนเนี่ยยังรำกันไม่ได้นะครับผมซึ่งผมก็ทำการแบบ ไปคิดค้นหาวิธีนะครับผมว่ามันเกิดจากอะไรนะซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยยังรำไม่ได้นะครับผมไปดูอย่างแรกกันเลยครับผมอย่างที่หนึ่งนะ มือถือครับผม และมือถือยังไม่พอนะครับผมเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตที่แรงด้วยนะครับผมในการรำฟอเรนติโนนะทุกคนนึกภาพออกไหมครับผมจังหวะที่เราจะเก็บดอกเนี่ยถ้าเกิดเน็ตเรากระตุกเนี่ยจบเลยนะ มันจะเก็บดอกไม่ได้นะครับผมสำหรับการรำนะ ก็ผ่านไปแล้วสอง เอ่อองค์ประกอบนะครับผมในการรำฟอเรนติโนนะทุกคนเห็นเออด้านซ้ายมือไหมครับผมมัน ping แค่ห้าสิบนะ ping ห้าสิบนี่ลงเราไปรำเนี่ยรำไม่ได้ นะครับผมมันจะเกิดอาการหน่วงเยอะนะครับผมสำหรับการรำนะก็พยายามใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความแรงนิดนึงนะครับผมต่อมาครับผม ทุกคนต้องไปปรับอันนี้ด้วยนะครับผมโหมด frame rate ขั้นสูงนะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ปิดให้ดูนะวิธีการรำแบบ frame rate แค่สามสิบนะครับผม ว่ามันรำแตกต่างกันยังไงนะกับเออ frame rate หกสิบนะครับผมเราเล่น อาร์ วี เนี่ย เออผู้เล่นส่วนใหญ่เขาใช้ เออหกสิบนะครับผมเพราะว่ามันลื่นนะทุกคนดูนะ เออสามสิบนะครับผม มันจะดูแบบไม่ลื่นนะมันรำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันดูแบบไม่ค่อยที่จะลื่นเหมือนกับ เออหกสิบนะครับผม frame rate ก็มีความสำคัญ อีกหนึ่งอย่างนะครับผมในการรำฟอเรนติโนนะก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเอ่อเคล็ดลับหรือว่าเป็นองค์ประกอบนะครับผมในการรำฟอเรนติโนนะครับผมซึ่งทุกคนลองเอาไป ปรับดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อมาก็เป็นการเอ่อขั้นตอนการรำนะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้ขั้นตอนนะครับผมว่ามันมีอย่างไรนะ ก็ขั้นตอนการไอการรำเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะนะครับผมก็เป็นการ ปาดอกนะครับผมแล้วก็ เออเราจะรำด้วย skill หนึ่งก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะ อันนี้ผมจะรำให้ดูนะครับผมมันจะ เออมีดอกขึ้นสามดอกนะครับผมเมื่อเราปาไปแล้ว ulti ก็เหมือนกันนะผมจะไม่อธิบาย skill นะครับผมผมจะมาแบบรำแบบล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะรำ skill ที่หนึ่งให้ดูก่อนนะครับผมอันนี้เราไม่ต้องใช้ skill ที่สองในการ combo นะก็อันนี้รำง่ายนะครับผมแต่การรำที่ถูกวิธีเราจะต้องรำแบบ เออใช้ skill สองในการ combo นะครับผมมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปแทงนะ การรำฟอเรนติโนนะครับผมหลายๆคนเนี่ยแบบ เออรำแบบเออ ตีแล้วออกมานะครับผมไม่ได้เป็นการเอ่อพุ่งเข้าไปแทงแต่อย่างใดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการพุ่งไปแทงมันจะสร้าง damage มหาศาลเลยนะ โอเคทุกคนดีการรำก็เราปาดอกปุ๊บเนี่ยให้เรากดตีธรรมดาแล้วกด skill สองตามนะ นะครับผม ตีธรรมดากดสองโยกนะครับผมตีธรรมดากดสองโยกนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเอ่อขั้นตอน ในการฝึกนะครับผม หลังจากที่เราผ่านแบบเอ่อเคล็ดลับแล้วก็องค์ประกอบมาแล้วนะครับผมมันจะมีการ เอ่อการรำแบบนี้นะให้เราปาดอกตีธรรมดาแล้วกด skill สองตามทันทีนะครับผม อาจจะมีบางจังหวะนะครับผมที่เรากดไม่ติดบ้างนะครับผม skill สองก็ มีให้เห็นบ่อยนะครับผมอย่าไปคิดมากนะถ้าสมมุติว่าเราพลาดในการ combo ครั้งแรกก็ให้เราเนี่ยแก้ไขสถานการณ์ได้เลยนะสมมติว่าเราเก็บดอกว่าวนะครับผมเราก็ปาดอกใหม่เลยนะไม่ต้องไปเสียดายนะครับผมว่าเอ้ยแม่งกูเนี่ยแบบรำชุดแรกไม่ได้นะ ก็อย่าไปคิดมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการ รำฟอเรนติโน่นะครับผมก็มีสูตรในการรำก็คือปาดอก ตีธรรมดากดสองโยกนะครับผมตีธรรมดากดเออกดสองโยกนะ เราไม่ต้องไปคำนึงว่าเราจะรำแบบเออยกนิ้วหรือว่าไม่ยกนิ้วนะครับผมเราก็เอาตามความถนัดของเราได้เลยนะบางคนก็ถนัดแบบยกนิ้วบางคนก็ ไม่ยกนิ้วนะครับผมลากอนาล็อกในการเก็บดอกนะ ก็ได้หมดนะครับผม ก็แล้วแต่ความถนัดนะผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลองเอาไปฝึกกันดูนะครับถ้าเกิด ใครฝึกได้แล้วก็เอามาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเฮียปาดอกว่าวนะครับผมส่วนการปาดอกผมไม่ ขอที่จะบอกด้วยกันนะครับผมผมก็ปาไม่แม่นนะ <laughs> ก็มีว่าวบ้างนะครับผม ก็ส่วน อันตินะครับผมหรือว่า เอ่อการใช้อันตินั้นนะครับผมเมื่อเราอยู่ใกล้ศัตรูมากเกินไปนะครับผมมันจะ ทำให้เราเนี่ยรำไม่ได้นะเนี่ยทุกคนดูนะมันจะรำไม่ได้นะเราเราจะต้องทำการ เดินมาเก็บดอกข้างหลังนะครับผมเพื่อที่จะรำต่อนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะหรือว่าเราจะใช้ skill ที่สองในการพุ่งตัวเองออกมาด้านหลังนะครับผมเนี่ย นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรำด้วย ulti นะ แต่จะเป็นการต่อ combo ซะมากกว่านะครับผมเออบางจังหวะเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมาเก็บดอกหลังนะครับผมเราใช้ ulti ในการเก็บสองดอกข้างหน้าได้เลยนะเราไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลากับดอกด้านหลังนะเพราะว่าศัตรูเนี่ยเวลาเราเล่นจริงๆนะครับผมมันไม่ยืนให้เราแบบยืนรำแบบง่ายๆแน่นอนนะ หลังจากที่เราฝึกแบบนี้แล้วนะผมให้เราเนี่ย ทำให้บอทเนี่ยมันเดินนะครับผม มาเดี๋ยวผมก็จะปรับให้บอทมาเดินอาจจะเย็นดิลิโป้โอ้โหนี่นะครับผมในการรำนะหลังจากที่เราเออสำเร็จวิชานะครับผมเราก็จะต้องเออฝึกวิชาแบบแท้จริงนะทุกคนดูดิผมไม่เก็บดอกด้านหลังนะเพราะว่าลิโป้เนี่ยมันกำลังวิ่งนะครับผมเราก็ ไม่จำเป็นต้องมาเก็บดอกด้านหลังนะเราไม่ต้องเก็บแบบ ให้มันครบทุกดอกก็ได้นะครับผมแล้วแต่จังหวะนะแล้วแต่แบบการฝึกนะครับผมการฝึกนี่จะจะทำให้เราจับจังหวะฟอร์เรนได้เลยนะครับผมว่าเราควรเก็บดอกไหนก่อนนะ แล้วก็การเก็บดอกเออผมลืมบอกนะผมให้เราเนี่ยเน้นเก็บดอกที่อยู่ไกลก่อนนะครับผมตามพี่กิตงายบอกนะครับผมเพราะว่าดอกไกลเนี่ยมันสามารถ เออถ้าเกิดเราไปเก็บดอกใกล้เนี่ยดอกไกลมันจะเก็บยากกว่านะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรำฟอเรนติโน่นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใครตามเป็นก็สามารถ เออมาพูดคุยกับผมได้นะผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมไปเลยทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะ
Bounce.